คณะผู้บริหารจากสำนักงานคปภ.มีท่านรองเลขาธิการด้านกฎหมายนะครับท่านธนพลอยู่ที่กรุงเทพเราจะทราบไหมครับ เราจะทราบไหมฮะเรื่องของปัญหาต่างๆเรื่องประกันภัยเราก็ได้รับรายงาน มาในโครงการคปภ.เพื่อชุมชนนะก่อนอื่นเลยอันนี้ไฟล์บังคับที่ผมต้องถามเลย มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งก็เลยมาที่นี่นะครับที่นี่เนี่ยต้องเรียนว่าเป็นพื้นที่ที่มี นะฮะที่เหลือทำอะไรครับ เกษตรขายประกันภัยประมงพื้นบ้าน ประมงพื้นบ้านถ้าเราความเสียหายเช่นพายุปาบึกมา เกิดมีความเสียหายประมงพื้นบ้านในสงขลาเนี่ยมีประมงพื้นบ้านในประมาณ ประกันภัยจะมาขายกับพี่น้องได้ จะต้องผ่านความเห็นชอบของในส่วนของการที่เรามีประกันภัยที่รัฐบาลให้การสนับสนุนและตัวแทนหรือในหน้าประกันภัยก็ดีเพราะท่านจะรู้ทราบว่าความเดือดร้อนมีข้อความที่เหมาะสมมีการเอารัดเอา
หลายหลายคืน บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบินหายรถไฟสายใต้ฝากใจเราไปฝากใจเราไปด้วยเอ้ย วันเก่ามาจากพะเยาหัวใจยินดี นกเขาทั้งหมู่ บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบิน ข่าวข่าวและน่าเป็นห่วงจนอ่อนทางรถไปเข้าดีอย่าพาลุงเอาไปเลย บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบินนี้ บอกไปเข้าดีอย่าพาลุงเอา
ที่สำเร็จมาชั้นสูงสุดจบชั้นไล่มากันครับ ใครครับรู้จักติ๊กรู้จักไม่รู้จัก ติ๊กช่องไม่รู้จัก หนังสือพิมพ์โทรทัศน์ เว็บไซต์เอกสารนิทรรศการหรือ ถ้าไม่รู้จักติ๊กคำว่าไม่รู้จักนะครับสุดมากปานกลางน้อยหรือน้อยที่สุด ใส่ลงนะครับ การประกันภัยมีความสำคัญมากน้อยเพียงใด โอเค ซื้อกรมธรรม์ประกันใด ประกันภัยเพิ่มเติมในจากการประกันวินาศภัยหรือไม่ รู้จักหรือรู้จักไหมครับหน้าต่อไป อายุกี่ปีครับตัวแทนบริษัทไม่น่าเชื่อถือหวังผลประโยชน์ตอนจาก ครับผม อะไร คือเหตุผล เพราะอะไรครับ ในหมู่บ้านของเราประกันภัย ตกลงแล้วอยากให้มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยเรื่องใดบ้าง ใส่ลงไปเลย อยากให้ประกันอยากให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันภัยเรื่องอะไร
ไปเลย อันแรกจะได้อะไร ที่เงินติดล้อนะคะ เรามีประกัน
ชุดสีขาวใครจะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยไม่ได้
ทุกคนเปิดชุดสีเหลืองนะครับที่อยู่หน้าเดียว ชุดสีเพศอะไรครับ เพศหญิงเพศหญิงเลย
ขลาครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับนาทับสะกอมนะครับที่ ตอนนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วนะครับและครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับที่เราลงพื้นที่กันนะครับครั้งแรกนั้นเราไปบูธนะครับสำเนาบัตรประชาชนของท่านนะครับมาติดต่อที่บูธได้เลยนะครับ
อันนี้นะครับสำนักงานคปภ.มีสายและประกันภัยคปภ.คุ้มครองประชาชนยังไง แล้วก็มีทั้งอธิบายว่าชีวิตคืออะไรวินาศภัยคืออะไรที่ อธิบายความคุ้มครองเกี่ยวกับ แล้วก็ เวลาว่าใครจะมาจะไปจ่าย เรียกประกัน ในหน้า ก็ต้องมี